สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งเขาได้พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของคุณปู่ของผมนี่แหละครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่คุณปู่ของผมยังหนุ่มๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเล่าลือกันมาในสมัยนั้น ซึ่งคุณปู่ก็ได้ยินต่อๆกันมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละครับ ว่ามีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเขาก็เป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านนี่แหละ สองสามีภรรยาคู่นี้ ผู้ที่เป็นสามีมีชื่อว่า นายปัน ส่วนผู้ที่เป็นภรรยาชื่อว่าไอเพน นายปันกับไอเพนนั้นคืออยู่กินกันมาด้วยกันประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว แต่ยังไม่มีลูก และบ้านหลังที่เขาอาศัยอยู่นั้น ก็เป็นบ้านที่ทางพ่อแม่เขายกให้ซึ่งมันก็เป็นบ้านที่เก่ามากแล้ว ลักษณะของบ้านจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ไม่ได้ใหญ่มากนัก ซึ่งผู้ที่เป็นสามีก็เลยคิดว่า อยากจะต่อเติมบ้าน คือณตอนนั้นยังไม่ได้มีตรงส่วนที่เป็นห้องครัว เลยอยากจะต่อเติมไปด้านหลัง เพื่อที่จะทำเป็นห้องครัว และด้วยในสมัยนั้นคือความเจริญรุ่งเรืองก็ยังไม่เข้าถึงครับ คุณปู่ก็บอกว่า สมัยนั้นผู้คนส่วนใหญ่ยังคงดำรงชีวิตโดยการหากินของป่า และสำหรับการสร้างบ้านเรือนนั้น ก็จะสร้างเป็นไม้ทั้งหมด และไม้ทั้งหมดที่ใช้นั้นก็คือหามาจากในป่า นายปันซึ่งเป็นคนที่เข้าออกป่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วบางวันก็ไปหาหน่อไม้หาเห็ดป่า หรือไม่ก็ไปหาปลาตามลำคลองลำธาร และวันนั้นก็คุยกับผู้ที่เป็นเมียว่า พี่ว่าจะออกไปหาไม้ เพื่อจะมาทำต่อเติมห้องครัวนะ ฝ่ายของอีเพนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร นายปั่นเขาก็ออกไปตั้งแต่ในตอนเช้า และกลับมาก็ช่วงสักประมาณเย็นๆแล้ว ตอนนั้นอีเพนมันก็เห็นว่า ผู้เป็นสามีคือแบกไม้กลับมาที่บ้าน แล้ววางเอาไว้ใต้ถุนบ้าน คือเอามาได้ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าทำคนเดียว มันก็ต้องใช้เวลาในการทำหลายวัน จนกระทั่ง นายปั่น มันก็สะสมไม้จนสามารถสร้างเป็นห้องครัวได้ ก็เลยเริ่มดำเนินการทำห้องครัวเลย จนกระทั่งพอเสร็จสรรพ อีเพน มันก็เห็นว่า ผู้เป็นสามีนั้น เอาพวกพานธูปเทียน แล้วก็มีของเซ่นไหว้มาวาง แล้วก็ทำเหมือนทำพิธีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง อีเพนมันก็เลยเกิดความสงสัย มันก็เลยเข้าไปถามว่า พี่จ๊ะ พี่ทำอะไรเนี่ย นายปั่นมันก็เลยตอบกลับมาว่า พี่ทำพิธีบอกกล่าวไอ้เสาต้นตะเคียนนี่ล่ะสิ อีเพนได้ยินดังนั้นมันก็ตกใจครับ มันก็เลยถามต่ออีกว่า พี่ นี่พี่ไปเอาต้นตะเคียนมาทำเสาบ้านเหรอเนี่ย พี่เอามาได้อย่างไร ผีนางตะเคียนไม่หลอกเอาหรือ นายปั่นก็เลยตอบกลับไปว่า เออน่าไม่มีอะไรหรอก ก็พี่เอามาได้แล้วไงเนี่ย อย่าคิดมากไป ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เอาพวกเซ่นไหว้ และบอกกล่าวเขา ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วละ ฝั่งผู้เป็นสามีพูดมาอย่างนั้น อีเพนมันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าผู้เป็นสามีก็ยืนยันมาแบบนั้น มันก็เลยไม่ได้ว่าอะไร จนกระทั่งพอผ่านไปครับ จู่ๆเสาต้นตะเคียนต้นนั้นมันเกิดตกน้ำมันออกมาครับ ซึ่งตามตำนานที่เขาร่ำลือกัน ถ้าหากว่าเสาต้นตะเคียนต้นไหนที่มีน้ำมันตกออกมา มันจะมีผีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ครับ จึงทำให้นายปัน ก็เลยไปเอาพวกผ้านู่นนี่นั่นมาพัน และทำการบูชากราบไหว้ คือเซ่นไหว้ทุกวันเลยครับ นายปั่นก็ทำอยู่แบบนั้นในทุกๆวัน จนครอบครัวของเขาก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติสุข การงานของเขาก็เจริญรุ่งเรือง สามารถทำมาค้าขายได้ดี จนกระทั่งเขาลืมตัวครับ เมื่อชีวิตเขาดีขึ้นเขากลับลืม ลืมที่จะใส่ใจในสิ่งที่เขาทำอยู่เสมอ ซึ่งพักหลังๆมานั้น นายปั่น เขาไม่ไปบูชาเสาต้นตะเคียนเหมือนอย่างเคย เขาถือว่าเขาได้ดีแล้ว เขาไม่ต้องทำอะไรแล้ว เขากลับใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย อยากซื้ออะไรอยากได้อะไร ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยมาก ซึ่งผู้ที่เป็นภรรยานั้น อีเพนเขาก็แปลกใจเนาะ ว่าทำไมพักหลังๆมานี้ สามีของเขาไม่เซ่นไหว้ ไม่ไปบูชาเสาต้นตะเคียนเลย ซึ่งเขาก็พยายามที่จะเตือนผู้เป็นสามีแล้วนะ ว่าทำไมพี่ถึงไม่ไปบูชาเซ่นไหว้ นายปั่นก็เลยตอบกลับมาว่า เออน่าไม่ต้องบูชาอะไรมันมากนักหรอก ตอนนี้เราก็มีชีวิตที่ดีแล้ว จนกระทั่ง เมื่อเขาไม่ได้สนใจใยดีกับสิ่งที่เขาได้ทำมาตลอด จนทำให้ครอบครัวชีวิตของเขาต้องเจอกับความวิบัติ ในคืนหนึ่งเขาฝันเห็นว่า มีหญิงสาวที่แต่งกายเป็นแบบชุดไทยโบราณ มายืนชี้หน้าและพูดจาด่าทอว่า เนี่ยมึงลืมกูใช่ไหม มึงไม่มาดูแลกูเลย กูจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืน นายปั่นก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา แต่ก็คิดเพียงว่ามันเป็นแค่ฝัน คือไม่เชื่อในสิ่งที่ผีนางตานีต้นนั้นได้มาเตือน เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยต่อไป โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ฝันเห็นเลย จนหลังๆมานั้น การงานค้าขายของเขาก็เริ่มที่จะไม่ดี เริ่มที่จะถดถอย คือลูกค้าไม่ค่อยมาซื้อของของเขา ไม่มีใครจ้างงานเขาเลย จนกระทั่งเขาไม่มีงานทำในที่สุด สุดท้ายแล้วเขาก็เลยไปต่อว่ากับเสาต้นตะเคียนต้นนั้น เขาพูดว่า เนี่ยมึงทำกูเหรอเนี่ย มึงทำให้การงานกูไม่ดีใช่ไหม มึงเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะฟันทิ้งแม่งเลย ด้วยความที่เขาโกรธแค้น เขาก็ด่าว่าไปต่างๆนานา จนกระทั่ง ในกลางดึกคืนนั้น นายปั่นเขามีอาการหลอนผวา เขาก็พูดว่า ผีนางตะเคียนมาตามหลอกเขา ผีนางตะเคียนมาตามฆ่าเขา ซึ่งอีเพนก็คิดว่าผัวของเขาแค่ฝันร้าย ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลยนอนหลับต่อ จนกระทั่งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอีกทีหนึ่ง อีเพนก็ไปพบกับร่างของผู้ที่เป็นสามีก็คือนายปั่น ที่ผูกคอตายกับเสาต้นตะเคียนที่ตกมันอยู่นั่นแหละครับ สภาพศพก็คือ ลิ้นจุกปาก บริเวณคอนั้นมีรอยเขียวช้ำ คอตก สภาพเหมือนตกใจกลัว คือมีอาการชักเกร็งมือหงิก อีเพนไปเห็นก็ตกใจและช็อกมาก ก็เลยรีบไปแจ้งชาวบ้านให้มาช่วย ชาวบ้านที่มาเห็นนั้นก็ตกใจ คือสภาพมันน่ากลัวมาก เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ยิ่งผูกคอตายที่บ้านด้วย ซึ่งบริเวณแถวนั้นมันก็มีบ้านที่ใกล้เคียงเยอะ ในคืนแรกที่เขามีการทำพิธีสวดศพนั้น หมาในหมู่บ้าน พากันเห่าหอนตลอดทั้งคืนเลยครับ จนคนที่มาร่วมงานนั้นหลอนผวาไปหมดเลยครับ บางคนก็ไม่กล้าอยู่ฟังต่อ จนต้องหนีกลับบ้านไปก่อน และบางคนบอกว่า เห็นวิญญาณของนายปั่น คือเฮี้ยนหนักมาก มีบางคนที่ต้องออกไปหาของป่าในยามค่ำคืน หรือว่าต้องออกไปในช่วงหัวรุ่งเช้ามืด แล้วก็ต้องเดินผ่านบ้านของอีเพน กลับเห็นวิญญาณของนายปั่น ยืนดำทะมึนอยู่ใต้ถุนบ้าน จนต้องวิ่งหนีกลับบ้านไม่กล้าออกไปหาของป่าเลย ส่วนผู้ที่เป็นเมียอีเพนนั้น หลังจากที่นายปั่นตายไปแล้ว เขาก็ไม่กล้าอยู่ที่บ้านหลังนั้นอีก เขาก็เลยให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น ช่วยกันรื้อถอนตรงที่เป็นเสาต้นตะเคียนที่ตกน้ำมัน แล้วเอาไปถวายวัด ให้หลวงตาท่านทำพิธี และส่วนบ้านหลังนั้นณตอนนี้ไม่มีใครอยู่ครับ อีเพนก็หนีกลับไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ ในช่วงแรกๆที่นายปั่นเสียไปนั้น ไม่มีใครกล้าอยู่เลยครับ คือคนในหมู่บ้านพากันออกไปอยู่หมู่บ้านอื่นก่อน จนเรื่องราวนั้นผ่านไปหลายปี คนในหมู่บ้านก็เลยกล้ากลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ส่วนบ้านของนายปั่นณตอนนี้ก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ สภาพก็คือทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และก็ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของนายปั่นอีกเลย นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังคะ ได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ